โอเคไม่เคยเห็นแบบนี้เป็นเอกฉันท์แบบว่าเขาบอกวันนี้วันเกิดนายกแล้วแม่งคอมเมนต์น่ะ ตัวคอตัวเดียวคอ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  เกิดมาไม่เคยเห็น
กูเกิดมากูก็ไม่เห็นคนแบบมึงเหมือนกัน มึงหากินอยู่กับการด้อยค่าบูลลี่ชีวิตคนอื่น ก็ได้ท่านก็ได้เป็นองคมนตรี แล้วมึงไปอยู่ไหนตอนเนี้ย ไม่ออกมาแสดงไม่ไม่ออกมาด้อยค่าบูลลี่แกต่อเหรอ มึงอย่างเงียบดิ
คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าบรรยากาศชื่นมื่นเลยทีเดียวนะคะสำหรับบรรยากาศงานวันกองทัพบกค่ะซึ่งมีทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมภริยาได้ไปร่วมงานนะคะอีกทั้งยังมีนายอนุทินและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีได้เดินทางไปร่วมงานด้วยค่ะโดยโซเชียลก็ได้มีการแชร์คลิปบางช่วงบางตอนนะคะที่โน้สอุดมเนี่ยเคยบูลลี่ลุงตู่นะคะเคยด้อยค่าลุงตู่ว่าเป็นแค่รปภ.ขับเครื่องบินล่าสุดมีผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งค่ะสวนปากโน้สอุดมแบบจัดเต็มเลยนะคะอยากจะให้ดูบารมีของลุงตู่ตอนนี้ได้เป็นองคมนตรีจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมจากคลิปเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นภาพบรรยากาศอันชื่นมื่นเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมเมื่อนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมภริยาได้ร่วมงานราตรีสโมสร งานเลี้ยงรับรองเนื่องในวันกองทัพบกโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมร่วมงานโดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในงาน โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตผบทบก็ได้เดินทางมาพร้อมพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและอดีตผบทบเข้าร่วมงานด้วยมีใบหน้ายิ้มแย้มบรรยากาศภายในงานก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นเลยทีเดียวค่ะขณะที่เพจวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสได้โพสต์คลิปโมเมนต์แห่เดินส่งลุงตู่จับมือหนูอนุทินบิ๊กตู่อยู่จนงานเลิกบิ๊กป๊อกอนุทินบิ๊กต่อเดินมาส่งที่รถหลังร่วมงานราตรีสโมสรวันกองทัพบก ล่าสุดโซเชียลยังได้มีการแชร์คลิปโน้สอุดมค่ะ เมื่อครั้งหนึ่งเคยจัดวาไรตี้ทอล์กโชว์เดี่ยว สิบสาม และปรากฏว่าได้มีการแซะลุงตู่นั้นเป็นรปภ.ขับเครื่องบินคุณผู้ชม ก็ปรากฏว่าคลิปนี้โน้ตก็ได้พูดแซะลุงตู่กรณีโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์ในวันเกิดของลุงตู่ว่าไม่เคยเห็นทุกคนเสียงเป็นเอกฉันท์ขนาดนี้ด้วยการพิมพ์ว่าคอควายทุกคน
โอเคไม่เคยเห็นแบบนี้เป็นเอกฉันท์แบบว่าเขาบอกวันนี้วันเกิดนายกแล้วแม่งคอมเมนต์อะ ตัวคอตัวเดียว คอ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  เกิดมาไม่เคยเห็น
ขณะที่ผู้ใช้โซเชียลได้อัดคลิปฝากไปถึงโน้สอุดมด้วยเช่นกันว่าเกิดมาไม่เคยเห็นคนแบบมึงเหมือนกันมึงหากินอยู่กับการด้อยค่าบูลลี่ชีวิตคนอื่นมึงมันเป็นคนประเภทไหนวะมึงดูถูกชัชชาติทำงานทำงานทำงานลุงตู่ทำใจทำใจทำใจมึงหายไปไหนแล้วตอนนี้
เอาจริงนะไอ้โน้ต กูก็เหมือนกันกูเกิดมากูก็ไม่เห็นคนแบบมึงเหมือนกัน มึงหากินอยู่กับการด้อยค่าบูลลี่ชีวิตคนอื่น มึงมันเป็นคนประเภทไหนวะ มึงเป็นคนประเภทไหนวะ มึงดูถูกชาติชาติทำงานทำงานลุงตู่ทำใจทำใจไปไหนแล้วมึงหายไปไหนแล้วตอนนี้ออกมาพูดหน่อยดิ ผลงานลุงตู่เยอะแยะมึงไม่เห็นเหรอแต่ท้ายที่สุดความดีของลุงตู่ก็ได้ท่านก็ได้เป็นองคมนตรีแล้วมึงไปอยู่ไหนตอนนี้ ไม่ออกมาแสดงไม่ไม่ออกมาด้อยค่าบูลลี่แกต่อเหรอ มึงอย่างเงียบดิ
แหมหลายคนก็ตามตัวนานหลายปีแล้วนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้โน้สอุดมไปอยู่ไหนทำอะไรเพราะว่าโซเชียลก็เรียกร้องเห็นหายหน้าหายตาไปนานนะคะจากเดี่ยว สิบสาม เคยพูดแซะแขวะลุงตู่เอาไว้มาตอนนี้ก็อยากจะให้เห็นจังเลยค่ะว่าลุงตู่นั้นมีบารมีมากแค่ไหนได้เป็นองคมนตรีแล้วคุณผู้ชมที่อยากติดตามข่าวสารในรอบวันนะคะก็สามารถกลับมาติดตามกันได้ใหม่กับทีมข่าว Top News ค่ะ
รวมไทยสร้างชาตินี่คือจุดหมายเรา ผลักดันชีวิตคนไทยให้มีแต่รุ่งเรือง รวมไทยสร้างชาติจุดหมายคือเพื่อประชาชน เพื่อสังคม ถูกต้องและเป็นธรรม รวมไทยสร้างชาติ